วิธีกระชากซูมดึงความสนใจให้คนหยุดดูคลิปของเราแบบนี้นะครับ หรือจะเอาไปใช้กับการถ่ายสินค้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมทำยังไงไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เอาคลิปที่เราต้องการซูมเข้าไปตัดต่อในแอป capcut ได้เลยครับ จากนั้นก็ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกเหมือนเดิมนะครับ พอตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่หัวคลิปและเพิ่ม keyframe อันที่หนึ่งเข้าไปครับ จากนั้นให้เลื่อนมาเล็กน้อยแล้วก็เพิ่ม keyframe อันที่สองเข้าไป และก็ย้อนกลับไปที่หัวคลิปและให้ทุกคนซูมคลิปและปรับแต่งได้เลยครับ แล้วก็กดลองเล่นดูได้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าซูมเร็วไปก็ให้ทุกคนกดขยายออกนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงนะครับ ให้ทุกคนไปที่หัวคลิป จากนั้นสังเกตด้านล่างและไปที่ระบบเสียง กดไปที่เอฟเฟกต์เสียงครับ และก็เลือกเอฟเฟกต์เสียงที่เราชอบได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ได้เอฟเฟกต์เสียงมาแล้วนะครับ ผมจะปรับความดังเอฟเฟกต์เสียงให้เหลืออยู่ที่ สิบสอง นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายสินค้าก็ทำเหมือนกันเลยครับ เพียงแค่ทุกคนทำตามนี้นะครับ ก็จะได้คลิปที่กระชากซูมดึงความสนใจให้คนหยุดดูคลิปของเราแล้วครับ